โอเค วันนี้เราก็อยู่กันรายการ Rerun นะครับผมเอ่อ อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว วันนี้เราจะอยู่กันในหัวข้อเรื่องการ์ตูนตะวันตกในดวงใจกันนะครับ ซึ่งพวกเราก็จะมาพูดกัน่
นี
ว่าการ์ตูนตะวันตกที่เคยดูมาเนี่ยเราชอบเรื่องไหนกันบ้างเออ
ใช่
เริ่มที่ใครดี
ตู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 
วันนี้เต้มาไม่
เออเปิด
ใช่
ไม่มา
เออเต้เปิดเลย
เลย
ไม่
เอ้ยก่อนก่อน
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าให้แบบว่า present ไอเต้หน่อย
อ๋อ อ๋อโทษโทษโทษโอริเต้มาด้วยนะครับ นี
ใช่
่
เ
สวัสดีครับกูมานี่คือกูไปแวะที่หนึ่งมามีใครหิวไหม
อ่าฮะ
กินราเมงป่ะ
เฮ้ย
เชีย
มันมีมุกจริงไอ้เหี้ย
เออ ใช่เสื้อกูมีมุกกินราเมงป่ะ
ขอคิดหน่อย
โอ๊ยอย่าคิดเยอะเสียว
อ่อยแล้ว ไม่มีไม่มีซีนแบบเกเรมาอีกแล้วไอ้ไหน พาร์ทเลยสุด
คนคนเขาเรียกร้องมา
ใช่
คนคนเรียกหาเยอะ
ใช่
ใช่มีมีคนถามว่าแบบพี่เต้ไปไหนแล้วก็แบบว่ามันออกมาติดกันหลายเทปที่แบบว่าไม่มีกู
ใช่คนถามหาเยอะ อืม
ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นคลิปดองน้ำปลาแม่งถ่ายวันเดียวรวดเลย
คิดว่า เออถ่ายรวดเดียวยาว
ใช่กูไม่ว่างวันเดียวกูหายเลยสี่เทป
ๆเอ้ยเชื่อซะเร็วเลย
เฮ้ย
ไอโนตาย
จริง
ทืนทืน
แล้วก็เป็นไอ้ได้อยู่นิ่งๆไงภาพไม่ขยับ
มันตัดมาคืออะไรรู้ป่ะปกติมันต้องชี้กล้องใช่ไหมแล้วแบบเอานี้มาจริงๆมันคือมันเอาอีกกล้องอะที่กูชี้ไปอีกกล้องนึงมั่ว
หมดสัว
เออ
แต่เต้ก็มาละ
ใช่
ให้เต้เริ่มเลยก็ได้
อ้าว อ่ะโอเคยาวเลยทีนี้ครึ่งคลิปของกูละ
เออจะได้รู้มันต้องได้รู้ว่าต้องใช้เวลาที่เหลือเท่าไหร่
มาแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะมีสลับกันไปเพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินของคนอื่นมาเขามีเปรยมาแล้วว่ามีเรื่องที่กูเองก็ชอบด้วยแล้วมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วย
อืม
ก็แปลว่าเดี๋ยวเต้ไม่จะเล่าในเรื่องทุกคน
ใช่มันจะแซมมันจะแซม
เออ
แม่งแจมแน่นอน
แจมหมดแจมร้วน
แต่ ไม่แล้วแล้วกูก็ได้ยินมาด้วยว่ามีคนเนี่ยเขาเลือกเบนเทนไปแล้วเออบอกว่าถ้าเราจะเลือกเบนเทนเหมือนกันมันก็จะไม่ได้ปะแต่ต้องบอกว่าถึง
เออ ใช่
spoil เลยเหรอ
แม้ว่าเบนเทนน่ะ
เออ spoil เลย
อ้าว
เออสัตว์เลย
โอเค เบนเทนนี่ก็เป็นเรื่องที่กูชอบเรื่องนึงแต่ว่าเพื่อนคนอื่นเขาอยากเล่าเพราะฉะนั้นเราจะไปการ์ตูนเรื่องนึง
เออ อ่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เรื่องนึง
เรียบร้อยเรื่อง
เรื่องนึง
หนึ่งหนึ่ง
นึง
เรื่อง
หนึ่ง
เรื่อง
นึง
หนึ่งหนึ่ง
นึง
แต่
เรื่อง
หนึ่งหนึ่ง
ในหัว เรื่องนั้น
นึง
เรื่องหนึ่งเหรอเรื่องหนึ่งเหรอ
เรื่องหนึ่ง และ
ขี้ล้อชิบหายเลยขี้ล้อสุดเลย
เรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่งเหรอ
ไอ้ขวยเอ้ย
ขมับแม่ง
ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านกูเนี่ยเขาก็จะติดจานที่แบบว่าเป็นจานที่คุ้มคุ้มสุดแล้วเป็นจานฟ้ากูไม่รู้ด้วยว่าแม่งชื่ออะไร แต่เอาเป็นว่าในตลาดตอนนั้นมันจะมีอยู่สามสีสีฟ้าสีแดงสีดำซึ่งจานฟ้าเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมีช่อง Nickelodeon
อืม
เออเป็นช่องที่แบบว่าในอเมริกานี่คือแบบอันดับหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
อืม
แต่กูคนไทยไงกูไม่รู้ไงไปคุยกับเพื่อนอ่ะเขาดูเบนเทนกันอ่ะดูอะไรอ่ะดู Cartoon Network อ่ะกูกลายเป็นไอ้บ้านนอกอ่ะไอ้เหี้ยมันอะไรอยู่ที่กระโหลกที่เหี้ยอะไรไม่รู้ไม่รู้จักอ่ะอะไรเฮ้ยกูมีสปอนบ๊อบนะสปอนบ๊อบอะไรไม่รู้จักอ่ะเฮ้ยกูแบบไอ้ชื่อไอ้ไอ้การ์ตูนที่มันเป็นชีสอ่ะชีสอยู่ใต้น้ำอ่ะชีสเหี้ยอะไรอยู่บนฟองน้ำแม่งเหี้ยกูบอกว่ากูเป็นหน้าแตกเลยเหี้ยพี่ครับผมดูเรื่องเนี้ยเนี่ยไอ้เรื่องเหลืองๆที่มันเป็นชีสอยู่ในใต้น้ำก็มันเป็นรูๆอ่ะกูดูทอมแอนด์เจอรี่
เออ
กูไม่ได้ว่าเป็นชีส
แต่จริงตอนเด็กกูคิดว่าเป็นชีเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนั้นเพราะว่าเรื่องที่กูชอบที่สุดมันคือเรื่อง Danny Phantom
อ่า
เชีย
เออเรื่อง Danny Phantom นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระเอกของเราเป็นเด็กหนุ่มวัยกัดมันก็คือที่บ้านเขามีธุรกิจปราบผี What the fuck ปราบผีคือที่อะไรก็ต้องบอกกันว่าคือที่บ้านเขาเนี่ยคือพ่อกับแม่เคยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโลกของผี
อืม อืม
Phantom เออมันจำชื่อไม่ได้อาจจะเป็น Phantom Zone หรืออะไรบางอย่างทีเนี้ยก็ทำการทดสอบประตูมิติกันเออทีนี้ลูกไม่รู้ไงเดินเข้าไปเปิดสวิตช์ในเครื่องเลยทีนี้ก็เลยบูบูไฟดูด
ร้อย
ตายเรื่องจบ
ตาย
ตาย
เครดิตขึ้น
เออ
ไม่ใช่ได้รับพลังมา
อ๋อ
เกี่ยวกับโลกวิญญาณ
อ่า
ทำให้สามารถแปลงเข้าสู่โหมดหัวขาวได้เชี่ยพระเอกหัวขาว
อ๋อไอ้เหี้ย
เชี่ย
เออ
คุ้นๆนะ
เออคุณคุณป่ะ
หัวขาดแล้วมันตาแดงด้วย
แล้วเรื่องมีเอเลี่ยนด้วยป่ะ
แปลกๆแล้วเอลิ
อ๋อคนละยิงยิงยิงกันคนละเรื่อง
คนละทางคนละทางคนละทาง
ยิงเข้าคนละเรื่อง
อันเนี้ย
โง่เลย
อันเนี้ยโตเกียวกูลอันนั้นอะไร
เรื่องอะไรแหละ
เออได้
อ๋อ
ใช่ไม่อันนี้หัวขาวตาเขียวเออตอนแรกจะเป็นเสื้อยืด
โดนต่อย
ในหัวกูแม่งต่อเลย
โดนซัดเหรอ
เดินชนอาเขียว
ไม่หัวขาวตาเขียวแล้วแบบ
เยี่ยวเหรอ
เยี่ยวเหลือง
เยี่ยวม่วง นี่เซฟ
เออ
ไม่ใช่ก็คือแบบกูชอบกิมมิคของการเปลี่ยนร่างของมันคือจากเสื้อยืดกางเกงยีนกลายเป็นชุดหนังผ้าสแปนเด็ก แล้วสีดำขาวโหที่แม่งหล่อเท่แล้วในเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการที่แบบว่ามีผีหลุดออกมาจากโซน ก็จะไปตามกระทืบจับใส่กระบอกน้ำกระบอกน้ำแล้วเอาจับมาใส่ประตูมิติแล้วมันก็จะดำเนินเรื่องไปซึ่งก็ต้องบอกกันว่าไอจานฟ้านั่นน่ะมันมีระบบในการเปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้แต่กูไม่รู้กูก็ดูแบบดำน้ำเนี่ยกูก็
ไอ้พวกดูแต่ภาพด้วยว่ะ
เฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยมันว่ะแม่งต่อยกันแล้ว เออซึ่งกูก็เคยแบบว่ากดรีโมทผิดตอนนั้นดูสปอนบ๊อบไงเออกูไม่รู้กดผิดหรือว่ามันพากย์ไทยจริงตอนนั้นไอ้แพทริกมันกินเบอร์เกอร์ แล้วมันให้ไอ้ไอ้หอยทากอะชื่ออะไรวะ
แกรี่
แกรี่เออมันก็แบบแกรี่มันเศร้า มันก็เลยเหมือนเอาโดนัทหรือที่อะไรบางอย่างมาแล้วก็กินให้ดูแล้วมันก็พูดอร่อยเนาะมันพูดไทยนี่ มันพูดไทยนี่ แม่มันพูดไทย จานมันเปลี่ยนภาษาได้
ไอ้ไอ้บีเพี้ยนั่นน่ะ
แต่ก็นั่นแหละคือวัยเด็กกูก็คือจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเพราะแบบกูเป็นคนเดียวที่ติดจานฟ้า
อืม
Nickelodeon อ่ะเออซึ่งแม่งแบบเขาดื้อเขาดู Cartoon Network อ่ะกูไปดูอ่ะมันก็จะแบบเชี่ยวิเบนเทนตอนนี้โคตรมันเลยแบบแม่งสู้กับไอ้ด็อกเตอร์แอนนิโมอ่ะ
อืมอันนี้
กูก็แบบว่าต้อง ต้องเอาเงินอ่ะ
เป็นคนอิตาลี
ฮะ
เออ โอ้โห
กูต้องเอาเงินไปซื้อแผ่นที่เซเว่นเพื่อจะได้ดูเบนเทนแค่สองตอน
อ๋อแผ่น
ใช่
จะได้คุยกับเขารู้
รีวิว
ใช่ได้คุยกับเขารู้เรื่อง
เรื่อง สักสักเสี้ยวหนึ่งก็ยังดี
ใช่แต่ว่ามันแผ่นหนึ่งก็หลายหลายตังค์นะประมาณเกือบร้อยกว่าบาท
เออแต่มันแพงอ่ะ
อืมใช่แพง
กูเลยรวบรวมสแตมเซเว่นไปซื้อมึงรู้ไหมว่ามันซื้อได้อะใช้สแตมเซเว่นซื้อแผ่นเบนเทนอะ
เออมันมาซื้อได้ทุกอย่างนี่มันมาใช้แทนตังค์ได้เลย
ใช่
ก็ให้เงินสด
เออ แล้วแบบว่าแม่กูเห็นว่ากูชอบดูเบนเทนเขาก็เลยซื้อแผ่นมาให้เหมือนกันแม่งแผ่นเดียวกันกับที่กู
อ้าวไอ้เหี้ยเออ
รวบรวมสแตมซื้อ
ไอ้สัตว์เอ้ยตอนเดียวกันเลย
ตอนเดียวกันเลยเยี่ยแล้วแผ่นแท้ด้วย
แต่มีสองอัน
เอออุดหนุนเลยสองอันเลย
เอ้ามันก็ซื้อมันก็เลยดูได้สองรอบเลย
เออดูได้สองรอบ
ไอ้ที่แผ่นไม่ได้ใช้เราทิ้งไปสัส
ทำไม จริง เออตอนหลังก็เลยใช้วิธี ของผม
ไอ้สัตว์เอ้
แผ่นเดียวดูทุกตอน
ย
เออแผ่นเดียวมาทั้งซีซั่น
ใช่แต่ว่าก็พ่อกูซื้อมาให้แค่ซีซั่นสองกูดูแม่งอยู่นั่นแหละกูไม่รู้ด้วยนาฬิกามาจากไหนอะกูดูอยู่ซีซั่นสองอย่างเดียวอะ
นึกว่ามันมีนาฬิกาไม่รู้ได้จากไหน
ใช่ เออคือแบบว่ากูเนี่ยเริ่มให้เพื่อนเป็นวงการ spoil หนังตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็คือกูไม่รู้ว่ากูไปถามเพื่อนเขามันได้นาฬิกามาไงวะอ๋อมันมีอุกกาบาตตกมาไงเออ
ไอ้สัตว์
แล้วมันยังไงต่อวะมันก็ขับรถเที่ยวกับปู่เนี่ย
เออ
ใช่เพราะฉะนั้น ไปเลยสำหรับเรื่องของเบนเทน
เออ
เอ
เจีย
เออ
อ
มึงเสกเสกเวแล้ว
ไป
เออเซกเวเลย
เอาเหรอ
เออ กูกูว่าจะคุยด้วยซะหน่อย
เอ
เอาเหรอ
อต่อต่อ
เออ
โอเคมามา
ต่อ
ไม่กูจะบอกว่าไอ้ของไอ้เต้เนี่ยมันพรีเมียมนะเว้ยเพราะว่าแบบ
แฟนทอม เออ
ใช่
Nickelodeon นี่คือแบบว่าสำหรับเมืองนอกนี่แม่งแบบ top อะมัน top อย่างที่มึงบอกใช่ไหมแต่ว่าในไทยมันไม่ค่อยมี
เออ ใช่
คือในไทยเขาก็ดูกันแต่แบบ Cartoon Network Boomerang Boomerang True Spark เงี้ย
อืมถูกแล้ว เออทูสปาร์กเนี่ย
เออ True Spark นี่ของจริงเลย
เออ เฮ้ย
พวกบ้านมีจานดาวเทียม
บูมแมลงอ่ะ
ไอ้ควยกูดูได้แค่ True Spark
บ้านกูไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละบ้านกูมีแค่ช่องสามกับช่องเก้า
บูมแมลงนี่คือ
โอ้โห
มีเจ้าขุนทองแล้วเว้ย
เออแต่ทูสปงทูสปาร์กเนี่ยไม่รู้จัก
อันนั้นช่องเจ็ดไอ้สัส
ไอ้ยังมึงไม่มีช่องเจ็ดเหรอ
ช่องเจ็ดดูได้ต้องไปดูห้องแม่
อ๋อ
อ๋อ
ห้องอื่นดูไม่ได้กู
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
แยกห้อง
ไอ้เหี้ยโดนโดนแบนทีวีสาธารณะ What the fuck
ทีวีที่บ้านกูได้แค่ช่องสามกับช่องเก้า
เหี้ยมึงต่อเข้ากับอะไรเนี่ยคือคิดเลขเหรอ
เออ
หนวดกุ้งอะสมัยก่อน
อ๋อเออเออเออเชี่ยแม่มันดูไม่ได้ลูกเราไปกำไว้นะลูกเฮ้ยดูได้แล้วแล้วกูยืนดูเหี้ยกำอยู่เหี้ย
เฮ้ยแต่บ้านกู top top line มากเลยเชี่ยหนวดกุ้งแบบว่าคือมันเป็นทีวีเก่าทีวีจอแบบเขาเรียกอะไรจอแก้วจอนูนอะ
อ่า
ครึ่งอย่างนี้เลยโอ้โหสมัยนั้นแม่งเท่นะเว้ย
เออ
เออแต่ก็
แต่คือมันมาถึงตอนที่กูโตแล้วบ้านเพื่อนกูทุกคนมีทีวีจอแบนแล้วอีสัสกูแบบ
เออ
ก่อนอันเนี้ยมันไม่มีเสา แล้วพอเหมือนสัญญาณตู้เฮียเนี่ยมันเริ่มไม่หลับเลยพ่อกูไปซื้อเสามาติดยังไงรู้ป่ะเอาเทปติด
อืม เออ
กูแบบ
เยี่ยม
เคยเคยไปแตะหนวดกุ้งแล้วมันดูดดูดอะ
เชี่ย
เออดูเคยเคย
นิดนิดเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละเขาให้กูกำไว้ มันจะได้ดูได้
เนี่ยดูดดูทั้งมือเลย
เออ
เอ้ามึงเผื่อมึงจะกลายเป็นไอ้เหี้ยตัวที่มันใช้ไฟฟ้าไม่ชื่ออะไรวะเออ
นะ อิเล็กโต คุณลืมผมสไปเดอร์แมนคุณลืมผมได้ไงผมเป็นเพื่อนคุณสไปเดอร์แมน
กูพนันเลย รู้เรื่องครึ่งไม่รู้เรื่องครึ่ง
จริง
จริง
บางคนแม่งเกิดไม่ทันหนวดกุ้งชัวร์กูฟันเลย
เออ
จริง
เชี่ยกูกลายเป็นไอ้แก่แล้วสินะ
ไม่เป็นไร
ใช่เราเราแก่กันแล้วเลย
ใช่
ไม่แต่เราก็ทานหนวดกุ้งกันแค่ตอนเด็กๆเว้ยไม่งั้นก็พริบตาแป๊บ
ใช่
เออ
เดียว
แล้วกูพนันได้เลยว่าบ้านมึงต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบทุกบ้านสมมุติว่ามันซ่าขึ้นมามึงซัดไหม
อืม
ทุบ
มันจะเป็นจอแก้วอะมันอยู่ลึกข้างในอ่ะมัน
โอ้
เออ
เอ้ยไอ้น้อง
ไม่แต่ทุบเองมันไม่ค่อยติดนะต้องบอกว่าแม่
เออ ใช่เขาแก้ปัญหาแบบคนเอเชีย
แม่มาทุบหน่อย
พี่ด้าถือว่าเวลากูบอกว่าดื้อหรืออะไรเด็กก็ซ่อมมือจัง
แต่เมื่อก่อนก็ดีนะเป็นแบบว่าช่างซ่อมร้านทีวีแม่งโคตรง่ายมีแค่มือก็ซ่อมได้
จริง
โป้ง
นี่
เย่
จริง
หายแล้ว
เออกูถึงว่าเวลาเขามาเขาไม่ถือไขควงถืออะไรมาเขามาแต่มือ โป๊ะ
เขาเขาไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรหรอกเขาแค่รู้ว่าต้องตบมุมไหนให้มันติด
ใช่
อ๋อนี่ภาพไม่ชัดใช่ไหมตบมุมนี้สัญญาณไม่ชัดใช่ไหมตบมุมนี้
โอ้โห ที่พอมาเรื่องตบตบนี่ก็มีอีกกูแบบซ่อมคอมไงมันอยู่ตรงขาไม่ค่อยแรงสั่น
ไอ้สัตว์เอ้ย
แต่เรื่องนี้แบบยาว
เดี๋ยวค่อยเล่า
ก็ เดี๋ยวเราโอ้ยแม่งเยอะ
ไม่พูดถึงคอมกูนึกถึงไอ้นี่เลย
จริง
อะไร
เบนเทน
โยงไปเรื่อยเลยทีนี้เออ
ไม่ได้เห
เออ
เชี่ยเออเซกเวมาเลยเออ
รอวะ เลี้ยวไปเรื่อยไอ้เหี้ย
ในในนี้ใครชอบอะเบนเทน
เชี่ย
กูก็ชอบนะ
อืมกูก็ชอบ
เอาเอาคนที่จะเล่าดิสัส
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเองเดี๋ยวเล่าเอง
อ่า
ตอนยุคนั้นอ่ะยุคยุคที่เบนเทนมาใหม่ๆอ่ะแม่งดังมากเว้ยคือไปไหนแม่งมีแต่คนดูมีของเล่นมีทุกอย่างคือแม่งมีแบบหลายภาคด้วยคือแม่งดังแบบดังตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะยันแบบยัน
ใช่
ยันมันโตอ่ะ
มัธยมอ่ะเออเออยันตัวในเรื่องโตกูก็โตไปเพราะแม่งเลยอารมณ์นั้นอ่ะเออ
เออ เออกูเดินซื้อกับข้าวตลาดนัดกับตาไม่มีเสื้อเบนเทน
เออ
เออ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยคิดดูได้ขนาดแม่งแบบ
ใช่
จริง
rebrand ไม่รู้กี่รอบไม่ยังมีอยู่เลยแบบแบบในเวอร์ชันดั้งเดิมเลยนะไม่ใช่
เด็กยังใส่อยู่เลย
อมตะอมตะ
เวอร์ชันใหม่ เออมันการ์ตูนสุดยอดมากซึ่งเรื่องเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ
ใช่สุดยอด
ไอเด็กกระโปโลตัวกระเปียกคนหนึ่งนี่ก็พูดตามในเรื่องเลยเออที่แม่งไปได้นาฬิกาเอเลี่ยนที่
ถูกต้องถูกต้องถูกนะ นา นาฬิกาเล่นกลไอ้ด็อกเตอร์เนโม่พูด
เออนาฬิกา อ๋อ แม่นกว่ากูอีก
นี่แกคิดว่านาฬิกาเล่นกลของแกทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
เออ น่าจะอยู่ในแผ่นที่มันซื้อมาจำได้
โอ้ยกูดูหมดเลยเฮีย
ไม่มันเก็บกดแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้มันซื้อแผ่นนะ
เออ
เออตอนนี้
พอโตมาปั๊บแม่งดูหมดเลยดูดู
ตอนนี้เลยมีทุกแผ่น
อืมแม่งดูซ้ำไม่รู้กี่รอบเลย
ใช่
เออ
ไอ้เต้
ใช่
ยี่สิบปียังดูอยู่เลย
มึงกรีดเลือดมาเนี่ยไหลออกไปเป็นเทนเลย
เออนั่นแหละซึ่งเรื่องมันก็คือจะเป็นไอเด็กนี่อยู่กับอะไรวะเขาเรียกอะไรลูกพี่ลูกน้องมันกับคุณปู่ไปเที่ยวแบบไปผจญภัยกันในช่วงซัมเมอร์
ใช่ ใช่เป็น
ซึ่งไอเด็กเรียนนี่มันเสือกได้นาฬิกาเอเลี่ยนที่แปลงร่างได้มาซึ่งยุคนั้นแม่งโคตรเท่เลยเว้ยคือ แม่งเบียวแตกอะเด็กอะ
เออ
<laughs> คือนาฬิกาที่ทำให้มึงแปลงร่างได้แล้วมันก็เป็นเด็กแบบเด็กเวรคนหนึ่งอะที่เอาพลังไปใช้แบบส้นตีนส้นตีนอะแล้วก็แบบสุดยอดเลยเรื่องมันสนุกมาก
ใช่ เป็นการสานฝันนะแบบว่าเชี่ยเราถ้าเรามีพลังเราจะเอาไปใช้ทำอะไร
อืม ใช่
และในเรื่องมันก็เอาไปใช้จริงๆเช่นเอาไปแบบเอาไปแกล้งเพื่อนเอาไปอะไรเงี้ยแล้วมันไปได้สิบตัวเลยนะเว้ยสิบตัวเลยนะ
ใช่ เออเอา เออ เกินสิบด้วยเออ
เรื่องอื่นทำไม่ได้ใช่
อ๋อมันมันมันเหมือนมันมีแถมนี่ใช่ไหมแบบว่าเอ้ยพอเป็นสิบตัวแล้วสักพักหนึ่งแม่งดูดตัวมาเพิ่ม
นั่นแหละ
ใช
เออโดน่ข่วนบ้างโดนดูดบ้าง
อีกตัวสองตัว ไอไอเหี้ยไอเหี้ย werewolf กับผีอะใช่ป่ะ
เจอ
เออใช่
ถ้าจำไม่ผิดที่เพิ่มมา
แต่ว่าตัวแรกที่โผล่มานี่น่าจะเป็นไอ้ วาย วาย
ไม่วะ
ที่มันเจอไมซีเลียมนี่เจ้าได้ยินเสียงข้าอย่างนั้นเหรอ
แม่นไหม
แม่นไหมล่ะแม่นไหมล่ะ
แม่นจริงแม่นจริง
เออ
ตอนแรกกูนึกว่าไอ้ทามมันจะมันจะเล่าประวัติเบนเทนในการร้องเพลง
เออ
อ๋อ
เพราะว่าเพลงเพลงมันเล่าประวัติครบเลย
เออเออตอนตอนแรกกูว่าจะขึ้นแบบว่าเปิดด้วยเพลงแต่ว่าพอส่งว่าเต้ก็เลยไม่เป็นไร
อ๋อเออก็จริง
เออตื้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 อ
ใช่ไม่เป็นไรกูร้องให้ เรื่องราวมันเริ่มที่ตอนเขาพบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด
เอ๊ะเอ๊ะ
มันก่อมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกับทรงพลังอย่างมากไม่ไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี่ขาเป็นเบนเทน
เออ เออ
เบนเทน
เออ
เบนเทน
เบน
เธอได้เห็นแล้วคงใจเต้นนั่นคงเป็นเพราะแปลกใจ
ฮ่าฮ่า
เขาคนนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างแต่แกนที่แสนจะง่ายหน้าตาอะไรไม่สำคัญก็ทำได้ตั้งมากมายเป็นเบนเทน
แน่
เบนเทน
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 เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจ
เออ
สู้พวกอาธรรมและปราบสัตว์ประหลาดไม่ใครจะกลัวและทนทานเกินคน
เออ เออ
เขาไม่พลาดดอกนักปีฆาตช่วยเราให้พ้นเบนเทน
เบนเทน
เบนเทน
ตึ๊ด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 
เบนเทน
โอ้
มันมันเอาเข้าอะ
เย็ดแค่แล้วกูร้องทำไมเนี่ย
เหี้ยสุดยอดว่ะ
เออกูแล้ว
มึงเชื่อกูยังว่ากูดูบ่อยมาก
เออกูเชื่อมึงตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
เออทุกวันนี้กูก็ยังไม่ได้คำตอบว่ามีตัวไหนที่มึงจำได้ไหม หรือว่าชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
กูจำได้แค่ไอตัวเล็กๆอะ
เอาเกมมาเถอะ
เกมแมทเทอร์ หรือว่านาโนเมตร
ไม่รู้ที่มันตาโตโตกูไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้แข่งกันไม่ได้แข่งกันไม่ต้องรีบ
เออ ไม่ต้องรีบ
เออตาโตโตเกมแมทเทอร์
เออเกมมาเถอะชัวร์
ตัวนี้เกมแมทเทอร์
เฮ้ยที่มันฉลาดฉลาดอะ
เป็นคำตอบนั่นเกมแมทเทอร์คำตอบสุดท้ายเลยเพราะว่าตัวฉลาดนี่มีอยู่สองตัวนั้นมันจะเป็นเกรแมทเทอร์กับเบรนสตอมนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเบรนสตอมเนี่ยมีชื่อทางภาษาเอเลี่ยนของมันก็คือเซเรโบคาสเตเชียนแต่ว่าถ้าเป็นเกมแมทเทอร์ก็จะมีชื่อ กาวานิก
ว้าเอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
กูชอบผี
อ่า
กดฟรีก
กูชอบ Ghost Freak
Ghost Freak
ใช่เป็นหนึ่งตัวที่
เชีย
เออ
ดื้อ ที่เราเล่ากันไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย กูรู้นะว่ามันทำอะไรแล้วมึงสื่อว่ามันทำไปอีกอย่าง
เอา
เฮ้ยอะไร
ไม่ผมก็นึกถึงไอ้ตัวที่มันกลางกลางปีกอะ
ใช่มัน Ghost Freak
อ๋อไม่ไม่โนมันจะพูดถึงวีมันนี่ Jet Ray
เออจะเลย
อ๋
Ultimate Jet
แต่ลืม
ออัลติเมทเจ็ต
Ray
ลืม
แล้วกู
เรย์
หัวไป
คิดไปอย่างอื่นเลยแบบแย่เลยตอนนี้ในหัวกูดำมืดไปหมดเลย
เออกูรู้ได้ว่าเต้คิดถึงอะไร
ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อกลางคืน
แย่ปะ
โอเคเจ็ตเรย์อ่ะไอโนชอบเจ็ตเรย์นี่
เออเออโนชอบ Jet Ray อ่ะหรือชอบอะไรชอบตัวอะไร
ฮะ มันก็พูดขึ้นมาเฉยๆไอ้เหี้ยกูอยู่ที่กูเมื่อกี้ Ghost Freak กัน
เออ Ghost Freak อ่ะใช่ได้
จ้ะ
Ghost Freak อ่ะ
ไอ้ Ghost Freak มันแบบแต่ตอนกูดูอ่ะคือกูรู้ว่ามันมีแต่กูไม่เคยดู
อ๋อ
ตอนที่มันออกมา
อ่า
คือไอตอนที่มันแบบสุดท้ายมันไม่ได้ใช้นี่ใช่ไหมมันใช้ใช้ได้รอบเดียวแล้วมันก็โดนสิงหรือเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะแล้วมันก็ต้องปิดไปอ่ะ
มัน มัน มันใช้ในบ้านคนชราหนึ่งรอบแล้วก็ใช้ป่าปลายแต่ว่ามันมาดื้อประมาณช่วงซีซั่นสอง
เออ เออ
ใช่ก็มึงเลยน่าจะไม่ได้ดู
แล้วกูกูไม่ได้ดูไงแม่งแบบ ไปเชี่ยอะไรอ่ะ
ต่อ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 
ต่อต่อต่อเลยเลย
ต่อ
ก็แค่นั้นแหละกูกูไม่ได้ดูแต่กูชอบดีไซน์มันดีไซน์มันเท่แบบว่าเป็นผีแล้วก็แบบฉีกออกมาแล้วมีเออข้างใน
เออ ใช่ใช่
เออ แล้วรู้
ในหัวกูมา
รู้ดิเหี้ย อ่ะโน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 ชอบอะไร
ชอบตัวที่มันเป็นหมี
ฮะ
อ้าว segue เลยเหรอ กูนึกว่ากูนึกว่าจะเป็นเทนเลยอ่า
ได้เลยได้เลยเอาเตะเวเลยเตะเวเลย
segue เลยก็ได้
พูดถึงหมีก็เออมันก็นึกถึง <laughs> มีแบแบ
ไอ้เหี้ยกำแพงถลอก
เออ เออ แถมเลยแถยังไงเนี่ยตอนนี้คนดูแม่งงงนะคนดูเป็นเทนมันมีหมีด้วยเหรอวะตัวเหี้ยเป็นหมีวะ
หมีเหี้ยแล้ววะ ไม่มีนะ
เออมีทีเดียวสามตัวเลย
มีป่ะ
แม่งมีแต่เสือเหี้ยใกล้เคียงสุดอะแรดอะมันก็เป็นหมีได้ยังไงอยู่
เออ
เออก็เสือไงพูดถึงเสือก็
เออ ก็นึกถึงหมี
มันเป็นสัตว์ป่าเหมือนกัน
ก็นึกถึงหมีก็นึกถึงหมีก็นึกถึงวีแบแบ
เออเออ
อ๋อกูนึกว่าจะนึกถึงเคล็ดหรอก
อ๋อไม่ใช่
ไอ้สัตว์เอ้ย
การ์ตูนวัยเด็กเราก็ต้องเป็นแบบอ่าวีแบแบถึงมันจะใหม่แล้ว
เออ
ไม่ดูตอนเด็กว่าตอนเด็กก็ไม่ได้ดูอ่ะไอ
เออ
ถึงจะมีเคเบิล
เออ
แต่ก็ไม่ได้ดูอยู่ดี
เออ
ดูแต่ช่องเก้า
เหี้ย
ขอโทษนะที่พอดีมีเคเบิลแต่ไม่ได้ดู
เฮ้ย
เฮ้
ฉันมีแต่ฉันไม่ได้
ย
เดี๋ยวกูก็ดึง
ดู
มึงเอาแล้ว
นึกออกเลยดีจัง
เออนั่นแหละก็ก็เพิ่งมาดูตอนโตเพิ่งมารู้ว่าเอ้ยเออวีแบแบแม่ง
อืม
สนุกดีว่ะ
อืม
แบบแต่ก่อนอ่ะนึกว่าไอวีแบแบมันคือเรื่องต่อจากไอแคร์แบร์
ฮะ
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 โห
เชี่ยคนละโลกเลยนะ
วีอาร์แค่แบร์
ก็ตอนแรกมัน
แต่แต่แต่ก่อนคือตอนไหน
ตอนแบบ
ตอนที่มันออกมาแรก
เมื่อสองปีที่แล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยมึงเดินสองขาอยู่ดีก็วิวัฒนาการเดินสี่ขา
ๆ
ก็ตอนแรกเราไม่รู้ว่า วีแบแบคือคือคือหมีสามตัวเรานึก
อืม
อ่า
ว่าเราได้ยินแต่ชื่อว่า วีแบแบแ
อืม
อ่าก็เลยแบบ We Care Bear
ต่ว่า เออมันเคยมี Care Bear มาก่อนก็เลยแบบเอ้ย Care Bear วีแบแบเอ้ยหรือมันแบรนด์ branding เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบโอ้ย เรียกพลังมาจากทอง
อ๋อ
เออรูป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 
เอามันเลยพระอาทิตย์
พอพอไอโน่มันรู้แล้วมันแบบไม่ไม่โอเคเลยกูกูไม่โอเคเลย
เออไม่มาแล้วเออเออ
เอามาเลยพระอาทิตย์
กูไม่โอเคเลยว่ะ
ออกมาเลยเมฆเมฆดำ
อย่ามายุ่งกับฉันฉันจะใช้พลังเมฆดำ
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนด้วย
รู้ไหมทำไมเสียงเหมือนเป็นคนพากย์เควินพี่โอมเป่งขำ
โอ้ย
คนจนเงินไม่มีแต่หัวใจยิ่งใหญ่
เออ
ถ้าจำไม่ผิดเป็นมือคีย์บอร์ดของวงบอดี้สแลม
เออกูลืมเรื่องเควินเลยนั่นแหละ
คนที่กูติด เออกูติดตามมากเลยนะแบบว่าเขาดูพากย์เรื่องอะไรกูดูแม่งหมดเลยเหี้ยโซนิกไง เออแต่ว่ากูทำเสียงโซนิกไม่ได้จำไม่ได้แล้วแต่กูจำได้แค่ไอ้บีเมื่อกี้โอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน
ดูวีแบก็เออสนุก
จ้ะไอ้สัตว์
ขอบคุณ
ช่วยเล่าเพิ่มได้ไหมว่า
มึงมึงเล่า Care Bear เยอะกว่า We Bare Bears มึงชอบอันไหนกันแน่เนี่ย
เออวีแบแบพอโตมาเราชอบตรงที่ว่าเราไปเที่ยวแบบมีอยู่รอบนึงเราไปไปไปเที่ยว
หยุดลูกทอง
สิ่งดี แล้วแล้วเราไปไปไปพักห้องห้องหนึ่งแล้วเราก็เปิดช่องการ์ตูนดูเปิดทีไรแล้วก็จะเจอแต่
อ่า อืม
บีแบแบ
มีอยู่เรื่องเดียว
ในหัวกูแม่งแบบเปิดทีไรก็โอ้ยอย่ามายุ่งกับยศ
โอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันตอนนี้กำลังปวดท้องเฟ้ออยู่
อ่า
มันก็มันก็ดูเพลินเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนเด็ก
อืม
มันก็ทำมาให้เห็นว่าเออแบบ มิตรภาพต่างๆนานาอะไรเงี้ยพูดถึงมิตรภาพโอ้โหก็นึกขึ้นมาได้เลย My Little Pony
เฮ้ย
อืม
อ๋อ
เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาตัวจ้อย
จะมาตัวใจ หา จะมาเปี่ยมน้ำใจ
มาเปี่ยมน้ำใจ ภาพความหมายเป็นเช่นไรมาเปี่ยมน้ำใจ
ก็จะพูดเลยว่า
อบจไทยส่งเสียงเพลงที่มันศรัทธาได้พลัง
แม่งได้ทุกเรื่องเลยเชื่อเนี่ย
กูเหนื่อยอ่ะเฮีย
มีมีผู้ชายคนเดียวนะในเมืองนั้นอ่ะ
เออ
ไอไอไอ
ใช่
คือ
หน้ากาก
จิ้งเหลนนะ
ไอ้
ทักซิโดอะหน้ากากทักซิโด
มาจากไหนไอ้เหี้ย ไม่ได้อยู่ในตะวันตกเลย ไอ้มันชื่ออะไรวะไอ้สไปซ์สไปซ์ปีสไปซ์สไปซ์ที่อะไรตัว
ทักซิโดอยู่
เออ
ไอจิ้งจิ้งเหลนไหม
ที่มันเป็นมังกร มังมังกรตัว
อืม
แล้วมันมีม้าตัวผู้ปะเหมือน
เล็กอ่ะ ไม่
ไม่มี
จะไม่มีเลยปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าใครเป็นแฟนไม่รู้
อ่ะอันใหม่อาจจะมีตอนที่พวกกูดูมันไม่มี
อืม
อ่ามีแต่มีผู้ชายตัวเดียวคือมังกร
ใช่เออ
หยุดดิ
อืมอ่ะ
ขอถามหน่อยขอถามหน่อย
อ่ะ
วีแวร์ชอบตัวไหนมันมีสามตัว
เออมันมี
มีแบบแบบชอบตัวไหนใช่ไหม
เออมีสามตัว
แพนด้าหมีธรรมดา
แพนด้าหมี
จริงๆอ่ะชอบทุกตัวนะแต่ว่า
แล้วก็หมีโปโล
ชอบตัวสีขาว
เรา มาเออจริงๆก็ชอบถ้าถ้าชอบแบบความรู้สึกว่าชอบมากๆอ่ะแบบชอบแล้วเห็นแล้วชอบเลยอะอยากได้เป็นแฟน
อืม
อยากได้เป็นแฟน
ฮะ
คือตัว
ฮะ
ฮะ
ไม่หมายถึงแบบมันเหมือนแบบว่าผู้ชายในผู้ชายในดวงปกติแล้วกัน
ตื้อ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 
เออ
ก็คือตัวขาวอ่ะมันคือรู้สึกว่าเออมันดูเป็นผู้ชายแข็ง
หมีแข็ง มันแทนตัวเองว่าหมีแข็งจริงๆเออ
ใช่ใช่มัน ไอซ์แบงไง
เออ
มันแทนว่าดีแข็ง
ใช่มันเลยแข็ง
ไม่แต่ว่า
ไม่แต่ใน context ที่นอกเราพูดอยู่อะ
อ๋อได้หัวกูมาแล้วอ้าอย่ายุ่งกับฉัน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบแบบชอบแบบในความรู้สึกว่าอุ้ยเหมือนตัวเราดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบแพนด้า
แพนด้า
ไอตัวที่มันงี่เง่าสุดปะ
กูว่าแล้วไอ้สัส ฮะ
มีปะมันมีตัวหนึ่งที่กวน
มึง
ก็ก็
ส้นตีนที่สุด
ว่าเพื่อนเห
แพนด้าเนี่ย
เออมึงหลอกด่า
รอ มึงยอมเหรอ
แพนด้า
ดีกว่าเออมึงหลอก
มึงยอมเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบมันมันกูจำได้มันมีสาม
ด่ามึง
character
เออ
ใช่ตัวแรกมันจะเป็นตัวที่แบบซนๆเฮ
เออ
เออ
ลเฮลหน่อยเป็นผู้นำหน่อยตัวสองมันจะเป็นก็คือแพนด้าที่เป็นตัวแบบว่ามีความแบบ งี่เง่างี่เง่าติดโซเชียลอะไรประมาณนั้นตัวต
อืมไอ้กินติดโซเชียลัมันก็
วที่สามจะมีความแบบว่าเป็นแบบพ่อบ้านพ่อเรือนมันมันเหมือนเป็นเป็นเป็นตัวแทนของคนที่เหมือนแบบ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์
ไอ้สัตว์เอ้ย
อารมณ์ทันแกเอง
ไปต่อดีกว่า
จริงมันจะไปเซเลอร์มูนเหรอเมื่อกี้
เออ
มันเซเลอร์มูนมันตะวันออกแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ตะวันตกในเรื่องคือทักซิโดของนัก
เออมันก็
แต่ว่าเราได้
ไอ้แต่เล่าได้แค่ ทักซิโดนะอย่างอื่นเล่าไม่ได้
เออ เอ้ย
ไปคุยกับรากมะม่วง
เฮ้ยใครอะ
เออ
ไม่ชาตินี้
ต่อไปอะขายอะ ไปใคร
พูดถึงความทรงจำเนี่ยนะกูก็
เออมาแล้ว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 เออเซกเวเซกเว
นึกถึงมิกกี้เมาส์
ไอสัตว์เอ้ย
ใช่
ไม่กินกันอีกแล้ว
วิชาช่องเจ็ดด้วยเออถ้าใครตื่นมาดูมาใช่แต่ตื่นไม่ทัน
ตอนเช้าตอนเช้า
ตื่นทันก็ไปเรียนกูมองนะลูกนะ
โดนัลด์ดักในเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่กูดูอ่ะมันจะมีดูหลักๆแก๊งการ์ตูนแก๊งการ์ตูนกับบูมแมลงมั้ง
อ่ะต่อ อืม
เออแต่เป็นโหบูมแมลงยุคแบบเก่าอ่ะไม่ใช่บูมแมลงยุคนี้ที่มันแบบการ์ตูนมันใหม่ๆอ่ะ
อืม
อืมอืม
ยุคกูนี่คือแม่งแบบว่าไอ้เหี้ยมิกกี้เมาส์เก่าอ่ะ
อ๋อ
ที่ที่มันเพิ่งมาเป็นภาพสีอ่ะ
ไอ้ มิกกี้อ๋อนึก
อืม
ที่มันแบบปุ๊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 บ
ว่านึกว่าเก่าตู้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 
ไม่ไม่ใช่ไอสัตว์ขาวดำก็เก่าเกินที่ขาวดำว่ารุ่นพ่อกูแล้ว
อ่ารุ่นที่แบบว่าเป็นมีนี่แล้วป้าที่มันมีแบบว่า
รุ่นเดียวกับลูนี่ตูนอะที่มันยังเป็นยังเป็นแบบว่าวาดอยู่อะ
อ่า
ที่
แต่ว่า
อืม
สี
มีสีแล้ว
สีมันซีดๆป่ะ
เออสีมันจะซีดๆหน่อยไอ้ตื้อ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 อะ
เออ
อ่า
อืม
อายุคนั้นอะมันมีแบบมิกกี้เมาส์ใช่ไหมมีแบบพวก ลูนี่ตูเนี่ยก็สนุกบัคบันนี่ไงบัคบันนี่
อ่าวันนี้
อ่า
ตอนนี้กลายเป็นบิ๊กชองกัสไปแล้ว
บางวันนี้
<laughs> อะไรอีกอะ
กูรู้มันพากได้พี่โอมอีกแล้วเอ้ย
เออไอ้เหี้ยใช่ใช่
อืมแครอทหวานดี
ไอ้สัตว์เอ้ย
อย่ามาอยู่กับฉัน โอเคไปที่บักวันนี้ต่อ
เออแบบบัคบันนี่เงี้ยไอไอเขี้ยหมูอะกูจำชื่อไม่ได้แล้วไอไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่า
เดี๋ยว
ที่ที่มันเป็น
อ๋อ
นายกเทศมนตรีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไอไอที่มัน ดูด
อ่าเคยดูอยู่
ดูดอะเออแล้วก็มีอะไรนะไอไอโรลันเนอร์ไง
เออ
เออโรลัน
เออ
โรลันเนอร์กับ
เนอร์
วาย อี Coyote อะแบบดูตอนเด็กๆแล้วมันก็สนุกไงมันจริงๆมันแบบเหมือนเป็นกึ่งกึ่ง brainrot สมัยเด็กเหมือนกันนะ
อ่าใช่
เออ
เพราะดูแล้วมันก็แบบซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วมันจะมีอีกตัวไงอีกตัวที่มันปั่นปั่น
อ่าหมุนหมุนหมุน
มันหมุน
เออ
หมุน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 
อะจำไม่ได้มันชื่ออะไร
ไอ Devil อะไรสักอย่างอะ
เออเป็นปีศาจสักอย่าง
Talisman Devil เฮีย
แรชหรืออะไรอย่างปะ
ไม่แน่ใจ
แร ส แรสหิว
มัน trash ปะ trash
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออสักอย่างหนึ่งอะ
แต่คุณคุณว่าไม่แรสก็แทรสสักอย่าง
เออ โอ้แต่ตัวเฮียนั่นโหดมากนับว่าโหดมากเพราะว่าผ่านอะไรแม่ง
อืม
ใช่
เลื่อยเป็น
มันเป็นแบบพายุเขี้ยวอ่ะ
เออ
ไม่รู้จักแล้วไม่รู้สักเรื่องเลยตอนนี้
ตั้งแต่ไนฟ์อ้าปากพูดกู
ชามบ้านกูเป็นมันน่ะอยู่ก้นชาม แลบลิ้นใส่กู
กินข้าวแล้วเจอ
กินข้าวเสร็จก็แล้วมันอยู่ก้นชามอ่ะโอ้มึงอีกแล้วทุกวันนี้ยังอยู่เลยมั้งแบบหน้ามันเริ่มละจางๆเลยเออรู้ว่ามันจางไปไหนลงท้องไปหมดแล้ว
แต่แต่ตัวตัวตัวการ์ตูนก้นชามนี่ดีนะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรให้เด็กกินให้หมดอะ
อ่ากินให้เห็น
ใช่
ใช่จะไม่เห็น
ใช่จริงๆแล้วก็เทก็ได้เหมือนกันก็เห็นเหมือนกัน
เออ ไม่เทโดนด่าไอ้เหี้ย
นี่ไงก็วิธีซ่อมแบบคนเอเชีย
เฮ้ย
จบแล้วไอ้เหี้ย พูดถึงแทส
อืม
มันลมๆใช่ไหมคุณนึกถึงไอ้นี่เลย <laughs> อวตาร
อ่า
The Last Airbender ไง
อวตาร จริง
ฝุ่นบอกกูไม่ได้จะพูดเรื่องนี้
พูดเรื่องนี้อะไรเลย
อ๋อ
เซ็กเวมาขนาดนี้แล้ว
เอาไม่รู้เอาเรื่องอะไรเอาเรื่องอะไรเอาเรื่อง
อุ้ย
เออ
อะไร
อะไรพูดฟีเดนเฟิร์
ตอนแรก
อ๋อ
อ๋อเออได้ยินได้ยินบ่อย
เออไอ้ที่สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม
อ๋อ
อ่าเคยเห็นอยู่
อ๋อ
มันคืออะไรอ่ะ
กูนึกถึงไอ้นี่เลย
เข้าใจฝุ่นจากลาบึกอะ
มันคืออะไรอ่ะไม่ไหนอะเฟอร์มันรู้จักอ่ะ
พอพอพูดถึงตอนเด็กๆกูนึกถึงไอ้นี่เลย
อ่า
ไอ้ที่ของเล่นที่มันแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมลงหลุมลงหลุมมา
อ๋อ แล้วก็เอาวงกลมไปใส่สี่เหลี่ยมมันลงได้เหมือนกัน
เออแต่ถ้ามีสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น
เออ
Phineas and Ferb
เออ
อ๋อ กูต้องขึ้นเพลงแล้ว
คือเรื่องมันสนุกที่ว่ามันมันเกี่ยวกับเด็กสองคนที่มาฟีเดนเฟิร์เป็นพี่น้องกันแล้วก็ เอ่อวันหยุดปิดเทอมหน้าร้อน concept มันคือปิดเทอมหน้าร้อนอ่ะมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วมันก็เบื่อแต่คืออีสองคนนี้แม่งแบบว่าเป็นแบบกูไม่รู้เหมือนกันที่ไอรอนแมนกับชาติมาเกิดมันแบบฉลาดมากนึกออกปะ
อืม
แล้วก็แบบว่าสร้างนู่นสร้างนี่แม่งแบบสร้างรถไฟเหาะขึ้นไปถึงจักรวาลสร้างรถไฟทางเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนจบปุ๊บตอนอ่ะมันเป็นแบบ episode กันนึกออกใช่ปะพอจบตอนปุ๊บอะแม่งจะพังเว้ยแล้วพี่สาวมันก็จะพยายามแบบว่า
อืม
เหมือน ฟ้องแม่ว่าแบบไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งแอบเอาของใน โรงรถออกไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนจบตอนมันจะจบมันจะของมันจะหายไปเว้ยด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ว่าที่สนุกอะคือดูเฟนชเมิร์กับแพรรี่ซึ่งดรดูเฟนชเมิร์คือปัญญาอ่อนไม่มีเหี้ยอะไรส่วนแพรรี่ก็เป็นตูดปากเป็ด
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
ใช่ ในหัวกูมาเลยเมื่อกี้แบบว่าน้องฉลาดพี่สาวพยายามพัง เด็กสเตอร์
อ่า
แม่งทำไมมันเด็กสเตอร์วะ
ใช่
เหี้ยเพลงเพลงไม่ขึ้นมาในหัวเลย
มันมันมันคล้ายๆกัน เฮ้ยแต่ยุคยุคนั้นน่ะมีแบบพวกแบบ
อย่างนี้เยอะ
ไอ การ์ตูนประดิษฐ์อะเหมือนประดิษฐ์ของอะ
คอนเซ็ปต์
อืม
ใช่ใช่
เยอะ
อืมมันเป็นอย่างนี้หมดเลยนะมันจะต้องแบบตัวการ์ตูนเมื่อก่อนแบบมีผู้ใหญ่คนหนึ่งเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย
อืม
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 ส่วนมากอะที่เห็นนะ
แต่กูชอบนะมันทำให้กูอยากประดิษฐ์แล้วกูก็เอาวิทยุพ่อกูมาแกะ
เอามาลื้อไอ้เหี้ยแล้วก็เอากลับไม่ได้
เอ้ยเอากลับเข้าไปได้ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมแบบเอเชียซ่อมวิทยุอะซ่อมลูก
อ๋อ ตำรวจเข้ามาเออ
ซ่อมซ่อมวิทยุใหม่ซ่อมลูกใช่
เออไม่เขาไม่ได้ตีด้วยมือแล้วก็เอาไอ้การวิทยุอะ
โอ้ ย
โอ้เหี้ย
เหี้ย เสียงแม่งแหวก
อุ้ย
เสียงแม่งแหวกอากาศมาเลย
เออ
เออ
พี ที เอส ดี
โอ้ย
ปลาย
เออ
ปลายแบบความไวกว่าเสียงไงไอ้เหี้ย
อืมที่พูด
เอ้ยไม่มีเหี้ยพ่อกูพ่อกูพ่อกูไม่เคยตีพ่อกูสอนกูซ่อมวิทยุไอ้สัส
จริงของมึงก็ยังดีไง
เชี่ย
คือที่กูพูดขึ้นมาเนี่ยเพราะกูโดนมาก่อน
ไม่เพราะของกูไม่ใช่พ่อไงเป็นคนอื่น
เออ ของกูก็เหมือนกันกูไปแกะวิทยุชาวบ้านเขาเขาฟาดกูให้ด้วย
เออ
ชาวบ้านนี่ใคร
ด้วย
ชาวบ้านมีใคร
มึงแกะของใครก่อน
เดินไปบ้านนะคะอุ้ยวิทยุแกะแม่งเลย
มึงแกะของใครก่อน
สมควรโดน
จริงอันนี้กูเห็นด้วยเลยให้กูเล่าแล้วแต่เดี๋ยวจะยาวนะ
เออแบบนิด
เออ
เก็บ
นึงนิดนึง
อันนี้คือกูไปเรียนพิเศษบ้านอาจารย์แล้วแล้วแบบหัวอาจารย์เขามีวิทยุ
เอ่อ
กูก็ไปแกะเล่นเขาฟาดเขาให้ไอ้เหี้ย
สมควร
ว่าเขาให้
เฮียกูก็นึกภาพนะแบบว่าถ้ามีเด็กมาแกะอะไรที่บ้านกูสมมติมีคอมกูตั้งอยู่แล้วมันมาแกะการ์ดจงการ์ดจอออกกูคงอักเขาให้
จริง
เฮีย
ขมับแม่ง
อย่ามายุ่ง
เออ นั่นแหละ
อย่ามายุ่งกับฉัน
<laughs> บายแล้ว
อย่ามาอยู่กับฉัน
โอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีการ์ตูนเรื่องไหนที่ชอบหรือว่าประทับใจในในวัยเด็กหรือว่าเคยฟังหรือว่าเคยดูมาแล้วชอบอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้แลกเปลี่ยนกันได้เนาะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนโอเคครับ
จริง ใช่ ก็ ใช่ส่งมาที่ตู้ปอนอ บึงทองหลาง
ไอสัตว์นี่มันคดีเด็ดไอ้เหี้ย
รู้อีกไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ยังไงก่อน
รู้ดิ รู้ว่าไม่รู้ได้ยังไงอ่ะโอเคนั่นแหละก็ประมาณนี้เนาะก็กด
ก่อนจะจากกันไป
อย่า เออก่อนจะจากกันไปก็ลงไปกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
ใช่
จริงครับจริง
โอเค นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ
จริงครับ
บ๊ายบา
นิ่งกันจังอะบาย
ย
ราเมงมากินราเมงมา
เอาอย่า
ขอนีบเลย
นี่ราเมงไงหิวว่าใครหิวกินราเมง
ตัดยากแท้หนอ
จริง